เมื่อไหร่ที่คุณเจอความเครียดให้คิดแบบนี้นะคะ หลายคนช่วงนี้ป๊อปรู้เลยว่าคุณกำลังเครียดอยู่ คุณกำลังคิดว่าเงินไม่พอใช้ไหมงานทำไมถึงไม่มีเลย ชีวิตนี้จะไปยังไงต่อ แต่คุณมักจะลืมคิดไปว่าส่วนแรก พอคุณเครียดปุ๊บ คุณมักจะดิ่งลงไปเรื่อยๆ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 แล้วมันทำให้คุณยิ่งเจอกับสภาวะที่มันไม่ดีถาโถมเข้ามาถาโถมเข้ามานะคะคุณเอา2วิธีนี้ไป ข้อแรกคือคุณทบทวนดูก่อนว่าอะไรที่มันคือส่วนที่คุณเครียดแล้วเราแก้ปัญหาได้ กับส่วนที่คุณเครียดแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าส่วนที่คุณเครียดแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้ ก็คือทำไม่ได้ คุณก็ตัดมันทิ้งไปค่ะ คุณก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปเก็บมาคิดต่อ แต่ให้คุณไปโฟกัสในส่วนที่คุณเครียดแล้วคุณแก้ปัญหาได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้คุณไปจัดการเรื่องนั้นแล้วมันจะได้ดีขึ้น อย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่เรา control มันไม่ได้ เราทำอะไรมันไม่ได้ ตัดมันไป เมื่อเราทำไม่ได้ เราก็จงตัดมันไป แล้วเลือกโฟกัสสิ่งที่คุณ control ได้ สิ่งที่คุณปรับมันได้ แก้มันได้ พัฒนามันได้ แค่นั้นเอง ความเครียดของคุณมันก็จะลดลง และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเครียดลดลง ความสุขมากขึ้น มันก็จะดูดพลังงานความสุขเข้ามาเยอะขึ้น เรื่องราวมันก็จะเริ่มเปลี่ยนค่ะ เรื่องดีๆมันก็จะเริ่มเข้ามา ถ้าคุณไม่เชื่อนะ คุณลองเอาไปทำดู และถ้าได้ผลยังไงกลับมาเล่าให้ฟังด้วย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว ขอบ๊อบไปตัดความเครียดที่มันแก้ไขไม่ได้ออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย